โอเค อันนี้เป็นเหล้าเหล้ากลั่นนะครับเหล้ากลั่นจากนครศรีธรรมราชก็ผมไป search ดูแล้วก็มีหลายหลายแบบ อันนี้ใช้ใช้น้ำตาลจากนะครับ ใส่กิ๊กเลยนะครับเหล้ากลั่นนะครับ ไม่ใช่เหล้าหมัก โอเคซดเลย
เดี๋ยวทดสอบดูเนาะ
ซดเลย
อืม
ใช้ได้
นุ่มว่ะ
นุ่มนุ่ม
ไม่บาดคอเหมือนของอีสานว่ะ
ไม่ ไม่หมาดไม่บาด
อือหือ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอามาฝากสักเก้า
แจ๋วแจ๋ว เสือสิบเอ็ดตัว
ครับห้าลิตรอ่าเสน่ห์เขานี่แล้ว นี่ใสกิ๊กเลย อันนี้เหล้ากันนะ มันสะอาด มันหยดหยดอ่ะ นึกเอาไหม